สวัสดีครับ พี่เข้มทำบอลมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาจัดทีเด็ดบอลยูโรป้าลีก2ตัวแล้วกันนะครับผมแต่อย่าลืมนะผมใครอยากเข้ากลุ่มของผมกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะผมบอกเลยมีแจ่มๆให้แน่นอน วันนี้ที่ผมจะให้นะผมเป็นคู่เซบีย่าต้อนรับกันมาเยือนของเวสต์แฮมนะครับผมเซบีย่าฟอร์มล่าสุดก็ชนะ2เสมอ2แพ้ไป1ส่วนทางเวสต์แฮมชนะ1เสมอ2แพ้2ฟอร์มก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากก็ยังไม่ถือว่าอยู่ในโซนดีได้เลยนะครับ แต่ head to head นะครับผมคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับผมในบอลยุโรปนะแต่ว่านัดล่าสุดของเซบีย่าก็เพิ่งเสมอกับอาราเบสมาก่อนหน้านั้นนะผมชนะเรอัลเบติสมา 2-1 นะผมไปเยือนดินาโมซาเกร็บแพ้มา 1-0 นะแล้วก็ไปเยือนเอเวอร์ตันเสมอ 1-1 แล้วก่อนหน้านั้นนะผมนัดแรกที่ผ่านเข้ารอบเข้ามาได้ก็ชนะดินาโมซาเกร็บมาถึง 3-1 นะครับผมถือว่าดูดี ส่วนทางเวสต์แฮมผมนัดล่าสุดเพิ่งพ่ายกับลิเวอร์พูลมา 1-0 ไปพ่ายเซา 3-0 นะครับผมแล้วก็ชนะวูฟ 1-0 แล้วก็เสมอกับนิวคาสเซิล 1-1 นะครับ ความพร้อมนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับผมก็ต้องยอมรับจริงๆว่าทางเซบีย่าดูเหนือกว่าเรื่องทั้งประสบการณ์นะครับผมแล้วก็ทุกๆอย่างคือจิ้มไปทางที่เซบีย่าหมดนะครับผมแต่ผมมองว่าเวสต์แฮมไม่แพ้แน่นอนนะครับผมคือว่าเขามาสู้แน่นอนนะผมว่าเป็นถ้วยแรกถ้วยการบินยุโรปครั้งแรกของเขาด้วยนะก็ดูรู้สึกแล้วว่าเวสต์แฮมก็น่าจะมีใจเล่นเต็มที่แล้วผมคือว่าเอาไปได้ก่อน1ลูกยิ่งดีนะแต่ถ้าให้มันจริงๆครับผมคู่นี้ผมว่าสกอร์สูงปี๊ดแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเวสต์แฮมกองหลังรั่วมากนะครับผมก็ยังมองในจุดนี้อยู่แล้วเป็นลูกเคาน์เตอร์ของทางเซบีย่าก็ดูน่ากลัวนะนี่ผมมองว่าสกอร์สูงได้ยิ้มแน่นอนนั่นนี่ขอจิ้มไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับผม และมาดูอีกหนึ่งคู่นะครับผมก็เป็นบาร์เซโลนาต้อนรับกันมาเยือนของกาลาตาสลายนะครับผมบาซ่าฟอร์มล่าสุดก็ถือว่าอยู่ในโซนดีมากเลยนะผมเพราะ5นัดหลังสุดเขาไม่แพ้ใครเลยเสมอไป1ชนะไปถึง4ส่วนทางกาลาตาสลายนะผมฟอร์มล่าสุดก็ชนะ2เสมอ2แพ้ไป1นะครับ head to head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับผมแต่ส่วนนัดล่าสุดของทางบาร์เซโลนาแล้วก็ชนะเอลเช่มาได้ 2-1 นะผมชนะบิลเบา 4-0 ชนะนาโปลี 4-2 นะผมแล้วก็ไปเยือนบาเลนเซียชนะมา 4-1 ช่วงนี้คือบาซ่าฟอร์มโหดมาก ส่วนกาลาตาสลายนะผมเพิ่งแพ้คอนยาสปอร์มานะผม 2-0 นะผมก่อนหน้านั้นไปชนะลิเช่สปอร์มา 4-2 แล้วไปเยือนกันเทปมานะผมชนะมา 3-2 คือตอนนี้บาซ่าคือฟอร์มดูแบบว่าดูเดือดมากตั้งแต่ได้ โอบาเมยังกับ มนุษย์ กล้ามเนื้ออย่างทางอาดามาเตาเล่ไปรู้สึกว่าฟอร์มดูโดดเด่นขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตาเลยนะครับผมก็ต้องยอมรับจริงว่า2ทีมนี้คือ2ตัวนี้คือเอาไปเปลี่ยนทีมบาซ่าได้เลยนะก็ต้องแบบว่าเกมลุกที่เคยขาดขาดหายไปรู้สึกว่ากลับมาดีขึ้นแต่ว่านัดเนี้ยถ้ามาเจอจริงๆผมว่าเตะในบ้านด้วยผมว่าบาซ่ากินขาดอยู่แล้วผมว่า2ลูกไม่ใช่เรื่องยากเลยนะผมรอลุ้นลูก3นะครับผมนัดนี้ขอมองมาที่บาร์เซโลนามีชัยแน่นอนนะครับผม มาวันนี้ก็จับให้ได้ผม2ตัวใครอยากเข้ากลุ่มอย่าลืมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับผมหรือกดลิงก์ใต้คลิปหรือไปดูโพสต์ปักหมุดได้เลยนะครับผม